คลิปนี้สำหรับสายมู เน้นด้วยเรื่องการขอโชคขอลาภให้ลองมาวัดมอญอายุกว่า สองร้อย ปี นั่นคือวัดสร่างโศก อยู่บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ และเมื่อทุกท่านมาถึงจะมีป้ายบอกทางในทุกจุด เริ่มกันด้วยที่จุดที่หนึ่งไหว้พระบูรพาจารย์ ให้สักการะบูชาก่อน แล้วต่อด้วยการปิดทอง ในสมัยโบราณเชื่อกันว่าการปิดทองนั้นจะช่วยให้ชีวิตราบรื่น มาต่อในจุดที่สองขึ้นวิหารหลวงพ่ออู่ทอง ตามประวัติกล่าวว่าเป็นพระสำริดในสมัยของกรุงศรีอยุธยา และด้านนอกยังมีการให้ตีระฆัง เพื่อเป็นการส่งสัญญาณ เสียงของระฆังนั้นเหมือนเสียงบุญจะได้รับรู้โดยทั่วกัน และถ้ามาวัดนี้ท่านจะได้รับการลงหน้าหน้าทอง จากหลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นที่หน้าผากหรือที่มือก็ตาม แต่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ จุดนี้สำหรับคนที่ศรัทธาในพญานาคราช เมื่อกราบไหว้เสร็จเราจะขึ้นชั้นสองกัน พอขึ้นชั้นสองมาแล้วให้มองทางขวา ท่านจะได้พบกับพระมหามุนี และภายในชั้นสองนั้นยังมีของเก่าแก่มากมาย อายุก็น่าจะเป็นร้อยปีขึ้นไป ให้เราเดินอ้อมไปเรื่อยๆ เมื่อผ่านตรงจุดนี้ท่านจะเจอกับเทพทันใจของพม่า ขออะไรท่านก็ได้หนึ่งอย่าง ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี แล้วเอาหน้าผากสัมผัสนิ้วชี้ เชื่อกันว่าจะได้รับพรอย่างทันใจ ภายในชั้นสองนี้ยังมีของศักดิ์สิทธิ์มากมาย ให้ท่านเดินไปรอบๆก่อน แล้วท่านจะพบกับองค์พระเจ้าตากสิน และเจ้าแม่นางตะเคียนรวมไปถึงไหว้พระพิฆเนศด้วย และเมื่อเราเดินลงบันไดมาด้านล่าง เราสามารถผูกสายสิญจน์ข้อมือกับหลวงพ่อได้ และจุดไฮไลท์ของวัดนี้เลย ก็คือการลอดเศียรของปู่ฤาษีนารอด ที่มีพุทธคุณช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง มีพลังเมตตามหาเสน่ห์ต่อผู้ได้พบเห็น เชื่อกันว่าท่านสามารถดลบันดาลเรื่องที่สุดวิสัยให้เป็นไปได้อย่างเหลือเชื่อ และเมื่อท่านออกมาจากนอกโบสถ์ท่านจะพบกับท้าวเวสสุวรรณ และพระแม่ธรณีที่อยู่ใกล้ริมน้ำสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะครับ